สวัสดี FC ช่องแอนเฟมิลี่นะคะอ้าวเด็กนักเรียนจะไปโรงเรียนแล้วนาเดีย ไปโรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้ลุงช่างเอารถกระบะไป นะเพราะว่ารถตู้ไปซ่อมนะคะ เข้าร้านเข้าอู่ สาวสวยสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า สาวนาเดีย ไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะอันนี้น้องมิวน้องมิวก็มา อันนี้สาวเล อันนี้สาวเลค่ะสวยมากเลยวันนี้ผูกโบด้วยสาวเล สวยสวยสวย โอ้ย น้องโอมหล่อมากเลยนะวันนี้ น้องโอมก็จะไปเรียนที่กรุงเทพแล้วนะคะ ไปแล้ว โอ้ยดูสองแสบก็วิ่ง <laughs> วิ่งเล่นกันสนุกเลยนะ <laughs> นี่ค่ะ FC บอกว่าถ่ายต้นทุเรียนให้หน่อยยังมีชีวิตอยู่นะ ต้นทุเรียนนะคะยังมีชีวิตอยู่นะคะ1ต้นนะคะ2ต้นนะคะ เพราะว่าดินที่นี่มันไม่ได้เหมาะกับการปลูกต้นทุเรียนเนาะ นะ ภาษาเคยบอกว่าเคยปลูกต้นทุเรียนอยู่ปลูกแล้วมันก็ตายปลูกแล้วมันก็ตายมันไม่อยู่ นะโอ้ยถ้าต้นนี้ คือถ้าต้นนี้มีลูกนี่โอ้โหประวัติศาสตร์เลยนะเนี่ย ประวัติศาสตร์เลย นะบางปู่สามารถปลูกทุเรียนได้ด้วยนะ นั่น ที่แมวใหม่บอก นะดูต้นแตงโมฮะต้นแตงโมขึ้นเองตามธรรมชาติ ต้นแตงโม ถ้าเราตั้งใจปลูกนี่มันไม่ขึ้นนะ เนาะ FC มันอาจจะขึ้นอยู่นะ แอนเคยปลูกแล้วมันก็ไม่รอดนะ เป็นกับเราใส่ดินหรือเปล่าเนาะ ใส่ดินใส่ปุ๋ยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอ้ ต้นชะแมบทองสวยมากเลย ใบกำลังแบบเขียวเลยแหละ ว่าไงสองแสบทำอย่างเนาะ นะมะขามเพชรบูรณ์ก็เริ่มโตแล้ว มะขามเพชรบูรณ์ นะแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมก็เริ่มโตแล้ว ต้นเริ่มโตนะฮะ นี่ค่ะต้นพริกนะคะกำลังแบบดกเลย ไม่ต้องซื้อพริกเลยนะคะนี่ ใบสะระแหน่ก็สวยสวยนะนี่ตรงนี้ก็พริกนะ FC นี่ตรงนี้ก็พริกนี่ มีใบเตย ใบเตยชอบน้ำนะใบเตย ตอนแต่ก่อนแม่แกปลูกใบเตยแถวบ้าน มันอยู่ใกล้น้ำโอ้ยดกดก นะแล้วไม่ใช่ดกนะ คือเยอะมากเลย นี่ก็ใบกะเพรา นี่ก็ต้นมะม่วงนะ มะม่วงอะไรเนาะพันธุ์อะไรเนาะมะม่วง นี่ก็ใบเตยนะฮะ นี่พริกโอ้ พริกกำลังดกเลย พริกกำลังออกหน่วยดกมากเลย FC มะละกอก็กำลังโต ต้นมะละกอ นี่นะคะ FC โอ้ดูพริกดกมากเลยนี่นะคะพริกกำลังแบบดก นี่ค่ะกำลังออกลูกนะคะกำลังออกลูกเลยนะเยอะจริงๆ พริกอันนี้ก็พริกฮะนี่ค่ะ ต้นมะละกอนะคะต้นมะละกอนะคะที่เพิ่นถามเนาะนี่ค่ะก็มีต้นพริกต้นหอมแซมอยู่ด้วยนะคะ นู่นนะคะปลูกทุกเลยนะทำอะไรครับนู่น ทำอะไรครับ มินน้อยไปโรงเรียนแล้ว มินน้อยเดินไปโรงเรียนแล้วแม่ไปส่ง ต้นพริกดกมากเลยดู นะ ทุกท่อนะคะที่ปลูกนะคะก็จะมีต้นมะละกอต้นพริกนะคะอยู่นะทุกท่อเลยตัวนี้ต้นพริกสูงกว่าต้นมะละกออีกพี่น้อง <laughs> เรื่องเศษ30 ล้านนะพี่น้อง นะ มีแต่เรื่องแบบ คุณพองพันธ์สวัสดีค่ะนะ ช่วงนี้คุยแต่เรื่องถูกลอตเตอรี่เลยพี่น้องมันเป็นแรงดึงดูดนะ มันเป็นแรงดึงดูดนะ คนเรามันต้องมีสักวันที่เป็นของเรานะ เราซื้อลอตเตอรี่ทุกวันทุกวันเนี่ยทุกงวดเนี่ยมันต้องมีสักใบหนึ่งแหละ มันต้องมีสักโอกาสหนึ่งที่เป็นของเรานะ เห็นไหมขนาดคนนั้นก็บอกว่า ไม่เคยถูกลอตเตอรี่มาเลยซื้อมาตั้งหลายงวดเพิ่งถูกนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราต้องมีความหวังไว้นะ ทุกคนต้องมีความหวังไว้นะคะซื้อล้างโต๊ะไปด้วยนะคะ ล้างโต๊ะไปด้วยบางทีฝุ่นอะไรเงี้ยนะ ฝุ่นจับฝุ่นอะไรเงี้ย พอมันอยู่ใกล้ถนนด้วยบางทีเขาขี่ขับรถขับอะไรมาฝุ่นก็เข้าแล้วก็ล้างเนี่ยต้นไม้น้อยๆเนี่ย รดตั้งแต่ละอ่อนละอ่อนเลยจนโตแล้วเนี่ย เนี่ยนี่อันนี้ก็โตแล้วเนี่ย โตแล้วนะคะ ต่อไปก็ เขาเรียกว่ามีร่มเงานะ